สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว Labubu แต่ไม่ใช่สองตัวนี้นะ แต่เอาเป็นเป็นพ็อปนะคะ นี่นะคะตัวก่อนที่เราซื้อมาที่เรารีวิวคลิปนั้น อันนี้แม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ แล้วแต่เรามี Labubu ตัวจริง ล่ะเรามาแกะกันเลยนะคะ เออ มีแกะยากอะ
อันนี้สุ่มมาหรือว่าเลือกสีมาเลยคะ
สุ่มค่ะ
อันนี้เป็นกล่องสุ่มใช่ไหม
เรามาเปิด อุ้ยเฮ้ยมันมีถุงอยู่ข้างในแล้ว
<laughs> กล่องสุ่มมันดียังไงอะคะ ไม่รู้ว่าจะได้สีอะไรใช่ไหม
อัน
คือ
เมื่อกี้เผื่อเห็นการ์ดแล้วอะ
อ่าเอา
เราจะมาเปิดแบบไม่ต้องดูการ์ดนะคะ
อ่า
เดี๋ยวค่อยเอาการ์ดออกมา
อ๋อมันมีมันมีอะไรบ้างคะ
นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้เลย
อ๋อค่ะ
เรามาแกะกันเลย ได้สีฟ้า
ได้สีฟ้าไหนขอดูหน่อย
ทำไมหน้าน้องเป็นอย่างเงี้ย
อ่าดูเอาน้องมาใกล้ๆอ๋อ
นี่ น่ารักอ่ะ ของจริงมันจะหมุนคอได้แบบนี้นะคะ
อืมอุ้ยอ่าเอาอุ่นอธิบายหน่อย
นี่นะคะทุกคน เรามาดูการ์ดกัน
อ่ามาดูการ์ด การ์ดคืออะไรอะคะ
ถุงกันชื้น นี่
อ๋อ
การ์ดมันใหญ่กว่าที่หนูคิดไว้อีกอะ
เหรอคะอ่าอ่า
มีมันมีเช็ค
อ่ะโชว์ตัวจริงหน่อย อ่า โอ้โห อันนี้พี่ลิซ่าได้ทุกสีแล้วใช่ไหม
อืม
มันมีเช็คการ์ดอยู่เอาการ์ดไปเช็คมันเช็คการ์ดได้
อืม
ใช่ไหม
อย่าอย่าทำหายการ์ดมีมีราคานะอย่าทำหายนะ
อืม
มันเช็คการ์ดได้
โอ้โอเค อ่าแล้วยังไงต่อ
โอเคค่ะ คลิปเราก็จะจบเพียงเท่า
แล้วตัวต่อไปตัวต่อไปล่ะคะ
เพียงเท่านี้
ต้องทำยังไง
เออ นี่ เรายังไม่จบนะคะ ที่เท้าน้องก็ของจริงจะเป็นแบบนี้ จะเขียนว่าป๊อปมาร์ท
อ๋อ
โอเคค่ะ
แล้วขอดูตัวน้องชัดๆหน่อยค่อยๆนะคะ อ่าค่อยๆอธิบาย
นี่นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ แม่ยืมไปที่ทำงานได้ไหมคะพรุ่งนี้
ถ่ายรูปไปพอ
ฮะ
นี่ น้อง Labubu ของจริงจะมีฟันเก้าซี่นะคะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ
อ่าแล้วหนูแล้วฟันหนูเป็นไรคะเนี่ย ฟันหนูทำอะไรมาคะ
จัดฟัน
อ๋อ
ทำไมตูดน้องเป็นแบบนี้อ่ะ
<laughs> อ่าโอเคแล้วทำไงบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้อง Labubu ด้วยนะคะ บ๊ายบาย